เดี๋ยวก็ไปเล่นก็ไปเล่นโอเค โคก็มาเนียนเกิน อะไร
สัตว์เลี้ยงได้โปรด
เห็นชวนมาก็เลยเข้าตาม
โอเคเลยเพื่อน
โอเค ก็จะลบต้นหายาก เราลบต้นหาง่ายก่อน ไม่มีต้นสักต้นที่หาง่ายเลยตัวนี้ โอ้แครอทไงหาง่าย ไอ้ต้นบักต้นอ่ะมีนาแล้ว เช็คราคา โอ๊ย มีอะไรขายบ้างไหม อูแบมบู มีคนเช็คราคา ที่ต้นไหน เอกหนึ่ง เอกหนึ่ง ถึงเวลาเติมตังค์ <laughs> โอ้เพื่อนเราก็ไม่ได้แตกเลยนะ เช็คราคา ตัวนี้ ที่ฉีด เทศนา อะไรแปลกๆไม่รู้ ทำไมไม่เช็คราคาเลย เขาลองมาเช็คราคาที่เขาบอกว่าดีกว่า Candy Blossom กัน ลืมไปว่า ก็โหยแต่ละคน ต้องยอมเป็นเพื่อนตลอดเลย เห็นสวนเราเป็นอย่าง เห็นสวนเราเป็นอย่างนี้นะ มาเช็คราคาโอ้ หัว Candy Blossom ของแท้ รอตั้ง1 นาที โอ้ก็เพื่อนเราก็มี sunflower ก็มีประมาณแค่นี้โอ้ chicken jockey โอ้แต่ละคน โอ้สวนนี้ไม่มีต้นที่หายาก คือ ถ้าเกิดจะให้เอาต้นหายากมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายขนาดนั้น โอ้โห ติดคือแครอทแต่ละต้นนี่คือติดสถานะอะไรอย่างเบอร์เลย เบอร์บอกพิมพิมบอกพิมพิม มันจะดีกว่าแค่ไหน โอ้นี่ restock แต่ละทีโอ้ยแต่ละคน รีบมาซื้อ ไม่บอกใครนะจ๊ะ ศาสนา ในสมพงษ์ ฟิโกคเมโลฟุตเตโล เพื่อนเข้ามา เพื่อนที่ไม่รู้จะสนใจไหม ไม่มีสวนผลหายากโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไปด่า ไม่ต้องว่าเขาเดี๋ยวเราสักพักเดียวเราก็อ่อน โอ้ขายได้เหรอครับ ต้องมีตังเป็นบิลเลียนให้ได้ครั้งแรก ต้องเก็บแครอทให้หมด แล้วใครมาจุดพลุแถวนี้ โอ้แซน โอ้แครอทโอ้ย เรามาฟักไข่นี้ก่อนยังไม่ได้ฟักเลย โอ้โหได้แรปเตอร์ไหมเนี่ย ที่บ่อน้ำมัน โคตรจะสุดตึง เดี๋ยวก็ไม่ได้บ่อน้ำมัน เอามาอะไรอีกเนี่ย ต้องทำสวนยังไงถึงมันไม่ตก ไม่ใช่ ผมขอถามหน่อยว่าแรปเตอร์มันมีประโยชน์ยังไง แกทำให้ผลใหญ่แค่นั้นเอง เลเวล50ขึ้นไป เดี๋ยวดูของผม ยังบอ50เลย Thanks for watching. Bus Casino, Cappuccino, Casino, Mateo. Kupi kupi stu. Obito the scalo. Bariloni, Cusini, Bariloni, Tung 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 Sahur. Giusto. ผมไม่พบกับกัวออกการเล่น ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่ากัวออกการเล่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไปเล่นแมปอื่นรอก่อนรอ1 นาที